มาดูกระเป๋าใบนี้กันครับ กระเป๋าเงินแท้ ใบนี้ลูกค้านำเข้ามาขายนะครับ ก็เช็คเปอร์เซ็นต์ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คหลายๆจุด หลายๆที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกจุด ลูกค้าอยากจะหลอมแล้วเช็คเปอร์เซ็นต์ขายนะครับ ผมเห็นงานสวยงานสภาพดีไม่มีรอยบุบไม่มีรอยตำหนิ ก็เลยเสนอลูกค้าซื้อเป็นชิ้นงานไม่ต้องหลอม ใบนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือ ใส่กระเป๋าสตางค์ลิปสติกได้สบายๆเลย เปอร์เซ็นต์เงินสูงด้วย เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ก็ใบนี้เสนอซื้อลูกค้ามา หนึ่งหมื่น กว่าบาท ให้ลูกค้าตามเปอร์เซ็นต์และน้ำหนักเลยนะครับ น้ำหนักกระเป๋าใบนี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดหกหก กรัม สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ผมขายที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท กระเป๋าสวยราคาดี ท่านใดสนใจ inbox มาได้นะครับ ไลน์ at เค เค Money เก้าเก้า ขอบคุณครับ